สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุหม่องสุบ่อนสุแจนำเด้อจ้า มื้อนี้สามพ่อลูกสิพามากิน
แซลมอนเนาะ
ตำหยัง
ตำแซลมอนไง
ตำปลาแซลมอน
ตำทะเล ใส่ปลาแซลมอนครับมื้อนี้อื้อครบครับ
ดึงดึง ดึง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 
กุ้งก็มีเบิ่งตำกุ้งแหน่ตำแซลมอนแหน่ครับสัมมาปีใส่
อุ้ย ตำกุ้ง
<laughs> ตำรวมมิตรก็ว่าได้ครับแต่ว่าเป็นพิเศษทั้ง
โอ้มีข้าวโพดน้ำมือเนี่ยมันอร่อยมากเลย
เป็นพิเศษทั้งปลาแซลมอนครับมื้อนี้แซ่บๆนำกันน้องกันนี่สิมากินแคบหมู แล้วก็หมูยอครับเนี่ยมาให้เพิ่น
หมูยอ
หนอกินปลาแซลมอน
หน่อไม้ แล้วก็ผักแกมครับผักชีก็มี น้องวุ้นบ่มาครับเพิ่นว่าลดหุ่นยับเข้ามาจักหน่อยครับ
ความกันจิ กันจิกันจิกินอันนี้
มาลงมือเลยครับบ่หลายอย่างครับโอ้ยแซลมอนตอนใหญ่ๆโอ้ยพุ่นน่ะ
หมูน้ำอ่ะ
ใหม่ๆสดๆครับเพิ่นว่ามา แซ่บๆ
จัดการเลยบะ จัดการปลาแซลมอนเลย มันที่ไหนมอเนี่ย
อืม
อืม
อืม ครับ
แหน่ น้องกันก็อย่าปะไว้หม้องเก่าติ
เนี่ย
ซะหน่อย
แซ่บแฮงบ่
ซะหน่อยพ่อจำ พ่อดำสิจับเข้าปากเลยนะ
แกมหน่อไม้ไร่เฮาครับ แบบละลายในลิ้นเด้อเพิ่นว่า <laughs> แซลมอน
เผ็ด อยากกินน้ำ
เผ็ดก็กินนำเท่านั้นแหล้วเนาะครับ
อืม
อืม อืม ช้อนสองครับ
ฟาร์มอยากกินหมูยอ
เอาเลยครับ
อายกินยังไง
สดๆนี่มันต้องแซ่บครับ
ฮัก ฟาร์มกันฮักอะไร
อืม กุ้งก็มี
อืม
อู้หู อู้ เห็ดคำใหญ่ๆ
นั่น อืม แซ่บจวดอีกแล้วครับ มึง มันเนาะแซลมอน
บ่กินบ่กินผักทางกันบ่
อืม ครับ
ข้างกันแหกปะ มีมั่งมีบักเขือนำ
อืม เอามาให้น้องกันกินครับมะเขือ
อืม บักเขือกันกินนะ อืม นั่นแหละ
อืม ยอหมูก็มีขายคือเก่าครับ
หนังหมูหนังหมู มาช่วยกัน
อืม
อืมทางกันทางกัน ทางกัน
อืม
ทางกัน
ผักชีกินกับซกเล็กครับ อืม จักส่วนใดมันพ่อดำก็ลืมเบิ่ง ก็เลยบอกบ่ถูก
อ้าว
ไปชอบยังไงอะ
แม่นโอ้ครับ <laughs> คำใหญ่ๆครับ
คำใหญ่ใหญ่ ไง
อักประมาณอืม เอาคนจอยเฮา
ขอบคุณ
อืมมึกก็มีครับ
ผมพักกัน
ทำร่วมมิตรดีครับ <laughs> มีหอนมาแข้งไหม <laughs> ต้องเป็นว่าเอาได้ เอาบอกหอยแข้งน้องกัน บ่มีบวงสดเลยมื้อนี้
อืม น้องกันมื้อนี้แซ่บบ่
ฮะ
แซ่บบ่
บ่เอาแบบ
อืมคนจอยเฮา อืม แซลมอนครับ
เฮียมันมันดิบอะ
งาม สดๆครับบ่แม่นดิบโอ้โห <laughs> เบิ่งน้ำปลาแดกเฮา ฉ่ำๆเลยครับ อืมอันแล้ว บ่ว่าหลายเด้อครับมื้อนี้ น้องกันสิกินเบิดปลาปลาแซลมอน
เผ็ดอืมเผ็ด เผ็ดอย่าเอาหน้าไหม
อืมคนจอยปลาหมึก อืม แซ่บครับปลาแซลมอน บ่ค่อยได้กินจักเทื่อหรอกครับนี่ ก็ถือว่าแพงอยู่ครับ ซื้อมานี่ก็ห่วยหลายร้อยอยู่เด้อครับ
อืม
มีปลาหมึกนำ
อืม
นี่หน่อย เอามากินแหน่ปลาหมึก
ปลาหมึกบ่
งาน มันก็เป็นแบบนั้น
อืม แซลมอนแกมหน่อไม้ มันเป็นแบบใดปะเนี่ย อืมอยู่ใต้บาดาลก็มี อืม ลองทั้งหอยแครงเอาบ่ครับหอยแครง อืม ตำใส่พร้อมครับหน่อไม้
กินบ่
เอาเลย พี่ว่ายันเพชร
ฮะ
พี่ว่ายันเพชร
อะปะ
อืม เผ็ดแล้ว
ห้องการเมื่อหรือเปล่าครับอืม
ยังไง
แต่ละตอน ใส่บักหุ่งนำจักหน่อย <laughs>
ยังหนาจังปะ
บ่เห็น
เห็นปะ
อืมอืมอืม
เห็นปะ
เห็นแล้ว
เห็นปะ
บ่เห็น
ฮะเห็นปะ
อืม
เห็นปะ
อืม
อืม เห็นปะ
อืม
เห็นปะ
อืม
เห็นปะ
อืม
เห็นปะ เห็นปะดำ
อืม
เห็นปะ เห็นปะดำ
อืม ผักกระหน่ำมันหลายเนาะ อืม กอดขึ้นมากหน่อยครับ
อืม
อืม
ข้าวโพด
ข้าวโพดข้าวโพด หรือว่ามักซารี่ครับ ยุบเอา อืมแซลมอนอืม เอาไงคนจอย เอาบอกปลาหมึกอืม นี่สองตอนเลยปลาหมึก อืม
มอกินดอก
ช่ำๆครับ
ก็ยังแบบว่า จับ
คนทำงานกินหมูยอเบิดแหละ
กันกินหมูหยอไปแล้ว
เก่งที่สุดแล้วครับ
เอ็นนิดหน่อย
อืม คุณจอยเฮา
เฮ็ดคำใหญ่ๆแล้วบ่ดำเฮ็ดคำใหญ่ๆเนี่ย
หืม
เฮ็ดคำใหญ่ๆ
เอาบ่พอดำสิป้อน
นกขาดไปเลยบ่ดำ
ขาไปเลยจ้ะ
น้องกันกินแล้วบ่
ฮะ
เพิ่งทันได้กินเลยเอา
แล้ว
คำใหญ่ๆเพิ่นว่า
บ่บ่
ให้น้องกันครับคำนี้
บ่กินโลด บ่กินโลด ต้องเห็นว่าเด้อ คุณได้ไปกินหมูหัน
อืม
อืมเมื่อกี้ไปกินหมูหันหรือเปล่า
น้องกันเลี้ยงบ่
แมน เรียนไปถอยโตเลย
เลี้ยงร้อยโตเลย
แมน
น้องกันคือขี้คุยแท้
ก็ยังไม่ขี่คุยนะ
หืม เป็นไงคนจอย
เผ็ด
เจ็บ
เผ็ดจวดจ๊าด
พิษจวดจาด
อิ่มอยู่บ่
อิ่ม
อิ่มแรง
อิ่มแห้ง
น้องวุ้นไปเรียนพิเศษครับ
ฮะ
น้องวุ้นไปเรียนพิเศษบ่ทันมาครับ
มาแล้ว
คือบ่มานำล่ะ
อ้าว
หืม
แม่นกบอกว่า
อืม
สูตรมีพืชไหม
สูตรซอยแม่นกซอยครับ
อ๋อ
น้องกันกินปลาแซลมอนจักโตแล้ว
สองหมื่น สองหมื่นห้า เป็นไง
ให้โลกมื้อนี้
แซ่บ สองหมื่น สองหมื่นบดำ
สองหมื่นโลคือเก่า
บึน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 
น้องกันสิขับรถไปไส
ฮะ
น้องกันสิขับรถไปไส
ไปขี่ทงนา
อืม เล่มหอยแครงแล้วครับ
พ่อน้ำหนักเมื่อแล้ว
บ่ทันอิ่มเลย อืม
พูดที่ตกเดี๋ยวนี้
เล็มซะก่อน นี่ครับ เนี่ยมันแซ่บ
อื้อหือ
เผ็ดบ่
เผ็ด
ก็ถือว่าเป็ดหลายเติบอยู่ครับ
ลำ
โอ้
ให้ยัง
มันตำบักหุ่ง
กินข้าว กินข้าวอ่ะ
มันตำบักหุ่ง
กินข้าว ลำกินข้าวอ่ะ ลำกินข้าวอ่ะ
ต้องการอิ่มบ่ครับ
อิ่ม
ให้จักตอนบ่ เอามาไว้สู่พี่วุ้นกินเนาะ
อิ่ม
อืม
แมน
มีหอมบักถั่ว
มันสิเบิด
อืม คนจอยอิ่มบ่
อิ่มแล้วจ้ะ
เอื้อย
เอา
ตอนก็อิ่มแล้ว
จงมาให้ ที่เหลือก็เอามาไว้ให้แม่นกกับน้องวุ้นเนาะครับเนาะ อืม
น้องกันยังบ่กินเผื่อพี่น้องเลยน้องกันน่ะ
แม่น น้องกันบ่กินเผื่อเลยครับ เอา
ยังไงล้างเลย
อืมงายหลังตกทุ่งนาเลยนะ
แซ่บๆจวดๆครับมื้อนี้ฝากพี่ตอนน้องเฮา
ตีลังกาไปเลย
ตำปลาแซลมอนสดๆ <laughs> สดๆจากไสพ่อดำเพิ่นว่าสดๆจาก
ทะเล
แมคโคร <laughs> เอาแนวหากินบ่เป็นครับเฮาก็ต้องไปซื้อเพิ่นถ้าพี่น้องอยากอะ
แมคโครโลตัส กับยูแต่
แวะหาซื้อเอา หึ
ยูแต่
อยู่แมคโคร
แมคโครโลตัส
อืมเอาแซ่บๆจวดๆครับมื้อนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังอกแรงใจครับมื้ออื่นส่วนสิกินหยังก็ใต้คอมเมนต์ไว้ได้ครับมื้ออื่น
ติ้งติ้งติ้ง
ติ๊งติ๊งติ๊ง อืม <laughs> อยากกินหยังก็คอมเมนต์ไว้ครับเดี๋ยวพ่อดำจัดมาให้พี่น้องเฮาเบิ่ง แต่ว่าตำปลาแซลมอนนี่เฮิงๆกินเทื่อนึงนี่ก็แซ่บครับ แต่ก่อนนี่พ่อดำก็บ่เคยกินจักเทื่อ
ติ้งติ้งติ้ง
กินที่แรกอะอยากออกเลี่ยนๆแน่แหล้วพี่น้องเอ้ยแนวคนบ่เคยกินเนาะครับ
ติ้ง
แต่ว่ากินไปกินมาแซ่บแล้วครับซุมื้อนี้ เอ้ามื้อนี้ก็ฝากพี่ตอนน้องไว้เพียงส่ำนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ